โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม gta san Project Thai นะครับทุกคนอ่ะหลายๆคนนะครับ request มาอยากให้ผมเล่นนะวันนี้ก็มาเล่นให้ละกันนะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ลงช่องหลักนะคลิปนี้ลงช่องสำรองนะครับทุกคน โอเค ก็เริ่มเลยละกันไม่ได้รอช้านะ เสียเวลา เอซีเจเปิดมาอย่างเท่อะไอ้เชี่ย พี่ดำของเราอย่างหล่อครับพาดีเจไปบุก Los Santos ดีกว่า โอเค เชี่ยโคตรคิดถึงอ่ะ เยสเฮ้ย Project Thai มีแท็กซี่แต่งด้วยโอเค เอ้ยต้องไปปล้นเว้ยต้องปล้นเว้ย เย้เลยติดไฟแดงติดไฟแดง ไอ้เชี่ยโคตรคิดถึงเลย ผมยังจำได้อยู่นะ มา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  ลุงครับยืมรถหน่อย ออกมาออกมายืมรถหน่อย ไปแล้ว แวนรถดีกว่า แงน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 โอ้โหเชี่ยอย่างแรงอย่างแรงโอ้โหพังพังไอ้เชี่ยรถอย่างสวยอะแท็กซี่ในประเทศไทยมีอย่างนี้ป่าวะแท็กซี่แต่งผมบอกเลยถ้าแท็กซี่มีแบบนี้นะโอ้โหเชี่ยแม่งบิดกันยับอะส่งลูกค้าแป๊บเดียวถึงอะปั่น130ไป140สวยเอ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะเฮ้ยนี่ชนให้เออโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจโถเอ้ย โอ้เชี่ยบีอย่างแรง บีอย่างแรงอะครับ โอ้โหติดหายตำรวจมา หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งตำรวจผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจ รถตำรวจแต่งเชี่ยไปยึดเขามาวะเนี่ยแล้วเปลี่ยนสีรถกันตำรวจจับไม่ได้ นี่แท็กซี่ drift นี่เป็นไงล่ะ drift ให้ด้วยเบรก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  ไปไปแต่งสีรถแต่งสีอ้าวมันอยู่ไหนดีวะโอ้ ทุกคนครับก็วิธีที่จะเล่น GTA ให้สนุกนะแนะนำให้ใส่สูตรมันต้องมีสูตรเอ๊ะมีหมาด้วยไอ้บ๊อบนี่ไอ้บ๊อบนี่แหละหัวแตกไปดิ คนรังแกหมา ตำรวจมาอีกแล้วเชี่ยเย็ดไอ้แกงเสื้อม่วงว่ะเอาเปล่าเอาเปล่าตัวเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่ามาดิแกงเสื้อม่วงเหรอแกงเสื้อม่วงเหรอ ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนไปดีกว่า วู้ฮู้ นี่ดิไปด้วยนี่เข้าโค้ง เข้าโค้งยังสวย เอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ไม่แรงเลยโอ้ ยิงทิ้งยิงทิ้งคันนี้ไม่แรงเลยยิงทิ้งโอ้โอ้โหเอ้ยมึงขับรถยังไงวะเฮ้ยมึงขับรถยังไงวะเฮ้ยฮะ มึงขับรถยังไงวะ เอาคนขับหายเอาตายเลยนี่หว่าโอ้ตกใจหมด เอาคันอื่นดีกว่าเสกรถก่อนเอา มึงลงมานอนทำเหี้ย เฮ้ยมึงแทงเพื่อนเหรอ เอามันยังไม่ตายนี่หว่าโอ้ตกใจหมดเฮ้ยเราเก๋าเหรอได้ข่าว เอา พี่เทพพีบีเก่านะเนี่ยโดนทุกเม็ดตำรวจมาชิบหายแล้วเปล่าครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เฮียตำรวจมา นี่ละกันนี่เวฟร้อยขอบแต่งด้วยเชี่ย รถอย่างแรงเสียงอย่างลั่น ลั่นจัดลั่นจัดเอ้ยเบรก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  ไปดีกว่าหนีตำรวจแล้วเชี่ยพี่มาลีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอมาลีเหรอวะ เอ้ยมาลีว่ะเฮ้ยเอ้ยเจอคนดังพี่มาลีครับขอลายเซ็นหน่อยครับ มาลีครับขอลายเซ็นหน่อยครับ จะวิ่งหนีทำเหี้ยอะไร พี่มาลี ขอลายเซ็นหน่อยครับพี่มาลีครับไปไหนอะ พี่มาลีเขายิงนะเว้ยเชี่ยตาไอ้ตาหลบตายซะไอ้แก่ เผาแม่งเลยเฮีย สวยไปลินเดี๋ยวตำรวจก่อนไอ้เฮียไปแล้วไปแล้วแว้นรถแว้นรถนี่สายถ่ายบิ๊กไบค์โทษที เย็ดเค เย็ดเคเออโอ้โหเฮีย กระเด็นเฉยเลยรถขึ้นรถดิเฮียรอเฮียอะไรไปดิแง่นะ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  ซีเจแว้นแล้วซีเจแว้นนี่หมอบด้วยเชี่ยอย่างเท่ตำรวจตามกูอีกโอ้ตามไม่เลิกเลยเชี่ย หลบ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 หนีตำรวจอยู่ หลบดีแก ขับรถก็ช้าหลบดีหลบดีขับรถแก่เออ โอ้โหตำรวจตามจังไอ้ซัดตามอ๋อมึงตามอ่ะกูเผาแม่งให้หมดเลยไปแล้วหนีก่อนหนีก่อนเอ้ยมีแท็กซี่ขอยืมรถหน่อย โอ้คันนี้ก็ได้วะแม่งแท็กซี่ยิงว่ะเฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยกว่าจะไปได้ตำรวจแม่ง ไอ้เหี้ยเอาสักเครื่องกูรวนเลยสัตว์แม่งเอ้ย พี่เอ้ยพี่ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อยเย็ดกระบะแต่งเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยหน้าอย่างมึงขับกระบะด้วยเหรอหลบดีหลบดียืมรถหน่อยเดี๋ยวมาคืน เดี๋ยวมาคืนแป๊บนึงเย็ดไอ้เหี้ยท่ออย่างลั่นไปต่อไปต่อเมื่อกี้คอมหลุดเฉยเลยไอ้เหี้ยกูเหวอแดกเลยสัตว์นึกว่าคอมพังไอ้เหี้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปป่วนเมืองต่อไปบุกลอสซันโตส ซีเจไปบุกลอสซันโตสครับโอ้ยมันขับรถไงวะเนี่ยชนกันเฉยเลยเชี่ยใจเย็นครับใจเย็นครับคนประเทศเดียวกันครับอย่าตีกันเด้อ นี่ รถแบบนี้ต้องขับมุมมองคนที่หนึ่งเว้ยมันถึงจะได้ feel ไปดีกว่า โอ้รถไม่ค่อยแรงเลยอ่ะไอ้เหี้ยดูดิบิดแค่50เอง โอ้โหไม่แรงเลยกระบะแต่งเหี้ยเนี่ยช้าจะหาย รถเต่าอย่างแรงกว่าอีกมั้ง โอ้ยังช้าทุกคนดูดิ ยังกระเต่า โคตรเต่าไอ้เหี้ยช้าเกินรถตำรวจอย่างเร็วเลย อย่างเต่าไอ้เหี้ยช้าไปว่ะ ไปไปไปโอ้แต่ในรถสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย สวยเหมือนกันนะเนี่ยมีบางคนด้วย โอ้โหอย่างช้าเหี้ยโอ้ไม่ไหวว่ะรถช้าเกินแม่ง รถช้าเกินแป๊บนึงเสกรถก่อนรถแม่งช้าจัดอะ เอาคันไหนดีวะ คันไหนดีคันไหนดี คันไหนดีวะ เสกรถก่อนเสกรถก่อน นี่รถพี่ดอมไม่ใช่รถพี่ดอมว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเอา เอาเอา เอา เอาเกิดที่อะไรขึ้นเอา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  เอาไปอะไรกันเอา เอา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  เอา เอาไปดีอะไรกัน กูผิดไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวเด้อไปแล้วเฮียรถแม่งชนกันเอง ครับรถชนกันเองครับผมไม่เกี่ยวโหเฮียรถพี่ดอมอย่างแรง ไอ้เชี่ยรถพี่ดอมอย่างแรงอ่ะปัด130เลยโหไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่มองยากว่ะมุมมองของคนที่หนึ่งปรับแบบนี้ละกันโอ้ เฮียเวียงเวียงเวียงใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยเราขับออกนอกเมืองป่าวะแป๊บนึงดูแผนที่ก่อน ขับออกนอกเมืองเอ้ยเฮียกูขับนอกเมืองจริงด้วยชิบหายแล้วจะไปป่วนเมืองไม่ได้ออกนอกเมืองมึงอย่าบ้าอู้ โอ้ยเฮียเอ้ยตึกแม่งใหญ่วะ เอ้ยเอ้ยตึกนี่มันสูงยังวะเฮ้ย เฮ้ยอยากได้ jetpack อะขึ้นถึงปะวะ หา jetpack ดิ jetpack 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 โอ้ เวย jetpack ไม่มี โอ้ไอ้เหี้ย เนี่ยการเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สิเออสวย สวยสวยสวย ขึ้นเลยขึ้นเลยบินบินบิน สวย สวยสวยสวย เออเฮ้ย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 ใจเย็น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 เลยเดี๋ยวพัง ไอ้เหี้ยขี่เฮลิคอปเตอร์ไม่ค่อยคล่องด้วยชิบหายแล้ว ขี่ขึ้นยังไงวะ จะขี่ขึ้นไปข้างบน เออสวย เธอขาวเธอสวย โอ้โหเชี่ยกูเอา jetpack ดีกว่าแม่งเสียเวลาว่ะเฮ้ย jetpack เออกูตาย เรียบร้อยครับ RIP เออเอาไม่ตายเฉย เอางงนะงงนะไม่ตายเฉยนะงงนะแป๊บเดี๋ยวไปเซ็ต jetpack ก่อน
2,000 years later.
ได้แล้ว Rocket Man ไปบินดิ บินดิเฮียเออสวยเฮ้ย Rocket Man มันแปลกว่ะ มาทุกคนพร้อมแล้ว กูจะบินกูจะบินขึ้น กูจะบินสู่ความเบื้องว้างกันไกลโพ้น เอาเฮียกูตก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  กูตายกูตายเออกูสวยเลยกูตายกูตาย โอ้ยครับก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Bit จุกโกด้วยนะครับทุกคนโอเคไปละเจอกัน EP หน้า ยิงแม่งเลยสัส นี่อย่างสวย ไปแล้ว